โรงเรียนวัดบ้านหมี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง แหล่งเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาเด็กไทยให้เรียนดี มีคุณธรรม ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลผู้บริหารโรงเรียนวัดบ้านหมี่ โดยการนำของนางสุวดี เกาะสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหมี่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หก คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน นักเรียนชายจำนวน สามสิบห้า คน และนักเรียนหญิงจำนวน ยี่สิบสอง คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผลงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เด็กเด็กหญิงพัชริดาศรีสะอาด ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นป สี่ถึงหก งานมหกรรมวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง เด็กหญิงพัชริดาศรีสะอาด ได้รับรางวัล ยุวชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ ดีมาก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง เด็กหญิงพัชริดาศรีสะอาด ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน การแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงสุภาวดี พรหมบุตร ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน การเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กชายจักรินทร์ ทองสุขดี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงภัทรวดี ดำคำพา ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการแข่งขันกีฬากลุ่มไตรมิตร ไตรมิตรเกมครั้งที่เจ็ด หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ฟุตบอลอนุบาล ห้า คน สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ฟุตบอลประถม เจ็ด คน สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง วิ่ง สามสิบ เมตร หญิง อนุบาล สี่ ได้รับรางวัลเหรียญทองวิ่ง สี่คูณสิบห้า เมตร หญิง อนุบาล ห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง วิ่ง หกสิบ เมตร ชาย ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง วิ่งผลัด สี่คูณหกสิบ เมตร ชาย ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางสาวเนติมา ปัทมพันธ์ นายศิริวัฒน์ ภาภิรมย์ นายวัฒนยู การผลดี และนางสาวสุนิชามณี แก้วอิน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โรงเรียนต้นแบบการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นายศิริวัฒน์ ภาภิรมย์ เป็นผู้ซึ่งได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกเสือ ในการช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที สมกับคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นางสาวเนติมา ปัทมพันธ์ ได้รับรางวัลผู้มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ระดับดีมาก ประเภทครูผู้สอน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวเนติมา ปัทมพันธ์ นายศิริวัฒน์ ภาภิรมย์ นายวัฒนยู การผลดี และนางสาวสุนิชามณี แก้วอิน ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน ระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการ นายวัฒนยู การผลดี ได้รับรางวัล ครูพัฒนาศิษย์ด้วยหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงระดับ ดีมาก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นางสาวพินทิพย์ ภาสิทธิ์ ได้รับรางวัล ระดับดีมาก วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะสมอง สำหรับเด็กปฐมวัย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวเนติมา ปัทมพันธ์ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นป สี่ถึงหก งานมหกรรมวิชาการ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นายศิริวัฒน์ ภาภิรมย์ เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการเรียนการสอนระดับ ดีมาก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นายวัฒนยู การผลดี ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครู ระดับ ดีมาก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นางสาวสุนิชามณีแก้วอิน เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายวัฒนยู การผลดี เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายศิริวัฒน์ ภาพิรม เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวเนติมา ปัทมพันธ์ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสุวดี เกาะสมบัติได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โรงเรียนต้นแบบการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นางสุวดี เกาะสมบัติเป็นผู้ซึ่งได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกเสือ ในการช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที สมกับคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นางสุวดี เกาะสมบัติได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน ระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการ นางสุวดี เกาะสมบัติได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง นางสุวดี เกาะสมบัติได้รับรางวัลผลงานรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง ระดับคุณภาพ ดีมาก โรงเรียนวัดบ้านหมี่ สนับสนุนและเข้าร่วมพิธีงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนวัดบ้านหมี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน ระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการ โรงเรียนวัดบ้านหมี่ ผ่านเกณฑ์การประเมินต้นแบบโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านหมี่ ได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนน เก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ ผลการประเมิน ผ่านดีเยี่ยม โรงเรียนวัดบ้านหมี่ ได้เข้าร่วมนำเสนอรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนิทรรศการผลสำเร็จในการจัดการศึกษา บรรลุนโยบายกระทรวงศึกษาธิการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในงานการศึกษาสุพรรณบุรีเป็นหนึ่ง แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี